หลังจากที่ไปรับป้ากับลุงรองของคุณแล้ว พาพวกเขาไปพักที่โรงแรม คืนนี้ฉันจองร้านอาหารไว้แล้ว เราจะเลี้ยงต้อนรับพวกเขา สำหรับวันมะรืน ฉันเตรียมเรื่องการเผาศพคุณพ่อของคุณเอาไว้หมดแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ
ขอบคุณครับ
ว่าไงสุฉิง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ มีคนโพสต์วิดีโอตอนคุณเว่ยเจ๋อกำลังติดสินบนทะยานฟ้ากรุ๊ปแจ้งฉันมาแล้ว ถ้าเราไม่รีบจัดการเรื่องนี้ พวกเขาจะยกเลิกสัญญากับเราค่ะ รีบกลับมานะคะ
ได้ เดี๋ยวฉันเข้าไป
มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเหรอครับ
ใช่แล้ว
คุณกลับไปทำงานเถอะครับ ผมจัดการเองได้
ขอโทษด้วยนะ แต่ฉันต้องกลับออฟฟิศทันที รถไฟใต้ดินอยู่ข้างหน้า ฉันจะส่งคุณลงตรงนั้น
ฟ่านหมิงป๋ออดีตผอ.โรงพยาบาลเด็ก ศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยแพทย์และผู้เชี่ยวชาญชื่อเสียงโด่งดัง ด้านพัฒนาการเด็ก ไปปรากฏตัวในรายการว่าด้วยการเลี้ยงเด็ก และได้แสดงความคิดเห็นว่าเอสโตรเจนในนมผงก่อให้เกิดและมีผลต่อภาวะหนุ่มสาวก่อนวัยหรือไม่ เรื่องนี้ช่วยลบล้างประเด็นร้อนแรงที่ว่านมผงจอมพลังน้อย ส่งผลต่อภาวะหนุ่มสาวก่อนวัย แต่เมื่อเช้านี้ได้มีวิดีโอหนึ่งถูกส่งต่อกันทั่วบนโลกอินเทอร์เน็ต ในวิดีโอดังกล่าวปรากฏภาพของเว่ยเจ๋อรองประธานดาริ่งคอมมิวนิเคชั่น มีข้อตกลงลับอะไรบ้าง ระหว่างฟ่านหมิงป๋อและดาริ่งคอมมิวนิเคชั่นเขาได้แสดงทัศนะอย่างตรงไปตรงมาจริงหรือไม่ ตอนนี้เราลองมาฟังกันว่าเขาจะพูดว่าอะไรค่ะ
ศาสตราจารย์ฟ่านครับ จริงไหมครับที่ดาริ่งคอมมิวนิเคชั่นติดสินบนคุณน่ะ
ไม่จริงไม่จริง พวกคุณ ต้องให้ผมบอกอีกกี่ครั้ง ผมขอสาบานด้วยเกียรติของตัวเอง ทุกอย่างที่ผมพูด ตั้งอยู่บนหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ไม่มีลับลมคมในอะไรทั้งนั้น
ขอโทษค่ะหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
กรุณาฝากข้อความ
ประธานเจียง พวกเขาเร่งคุณอีกแล้วรีบไปที่ห้องประชุมเถอะครับ
ได้สิ
เลิกถามได้แล้ว
ฟ่านหมิงป๋อตกเป็นผู้ต้องสงสัยกรณีการรับสินบน
ว่ายังไงบ้างครับ
ตอบหน่อยได้ไหม
เชิญข้อมูลหน่อยครับ
อย่าเพิ่งไปค่ะก่อนค่ะ
คุณฟ่านหมิงป๋อคะ
ว่ายังไงครับ
จะว่าไปแล้วสถานการณ์นี้คุ้นๆนะว่าไหม ระหว่างคดีเผิงคุณ สื่อก็มารวมตัวแล้วก็ไล่ล่าพวกเราแบบนี้ เจียงหยุนเผิงก็เหมือนกับคุณเว่ยเจ๋อเลย เราติดต่อเขาไม่ได้เลย และไม่รู้ว่าเขาไปไหนด้วย
คุณเว่ยเจ๋อไม่หนีหรอกค่ะ และเขาไม่จำเป็นต้องหนีด้วย เรายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยนะ
แล้วจะให้คิดอะไรได้อีกเล่า หลักฐานมันก็เห็นอยู่ทนโท่ ขอถามหน่อยนะ คนในวิดีโอคือเว่ยเจ๋อไม่ใช่เหรอ เขาพูดแบบนั้นจริงใช่ไหม เขายื่นเงินให้จริงใช่ไหม ทำไมเขาทำอะไรไม่ระวังตัวเลย ถ้าเขาอยากจ่ายเงินมันก็ได้ แต่ปล่อยให้โดนถ่ายได้ยังไง
ตู้เวยเหลียน
ประธานเจียงคะ ที่ฉันเรียกทุกคนมาประชุมด่วนในวันนี้ ก็เพื่อผลประโยชน์ของบริษัท คุณสเวอี้บอกแล้วว่าถ้าเราไม่รีบจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย พวกเขาจะยกเลิกสัญญากับเรา แต่เราจะเสียลูกค้ารายนี้ไปไม่ได้ ฉันมั่นใจว่าคุณก็รู้ว่าเรื่องนี้ร้ายแรงแค่ไหน รายการของหวังชูถูกระงับออกอากาศไปแล้ว ศาสตราจารย์ฟ้านก็ได้รับผลกระทบ เมื่อครึ่งชั่วโมงก่อน มหาวิทยาลัยแพทย์ผู่เจียงแถลงการในเว่ยปอของพวกเขา โดยกล่าวว่าพวกเขาสั่งพักงานศาสตราจารย์ฟ้านหมิงปอทั้งหมด เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องสาธารณะ เราต้องอธิบายต่อสาธารณชน แล้วเราจะบอกพวกเขาว่ายังไงคะ
อธิบายยังไงเหรอก็พูดความจริงสิ เรื่องจริงเป็นยังไงพวกเราทุกคนต่างก็รู้ดีนี่นาว่าคุณเว่ยเจ๋อไม่ได้ติดสินบนใครวิดีโอนั่นถูกตัดต่อแน่ๆนี่มันกล่าวหากันโดยไม่มีมูลชัดๆเลย
พูดไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ ผู้คนจะเชื่อไหมล่ะคะ เพราะตอนนี้ทุกคนเชื่อแค่อย่างเดียว คือรองประธานอาวุโสของ DL ไม่สนใจความจริงและผลประโยชน์ของผู้บริโภค และไปติดสินบนหวังชูกับฟ่านหมิงป๋อเพื่อปกป้องชื่อเสียงนมผงจอมพลังน้อย รู้ไหมว่าตอนนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตเรียกคุณเว่ยเจ๋อว่าอะไร เพชฌฆาต พวกเขาช่วยนมผงจอมพลังน้อยปกปิดความผิดของตัวเองนะคะ